สองราศีรับโชคชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์โชคมาจากไหนคือราศีอะไรไปดูดวงโชคลาภกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะสองราศีรับโชคคือราศีเมถุนโชคได้รับจากการชดใช้หนี้และช่วงนี้ใครขอให้ช่วยท่านไม่ลำบากช่วยไปก่อนราศีกันโชคมาในรูปแบบมรดกและช่วงนี้มีโอกาสเจอเพื่อนใหม่นำไปสู่มิตรภาพใหม่ๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะเพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด ดอท คอม
ของขลัง เปิดดวงรวย ธนบัตรขวัญถุงตระกูลเศรษฐี ร่ำรวยเงินทองจากวัดห้วยมงคล บูชาไว้พกติดกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ได้ไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมา สนใจบูชาไว้เปิดดวงรวย ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า